ครับสวัสดีครับวันนี้รวมเพื่อน
ไล่
มาทำบุญที่วัดนะ
โทรหา ไล่
ก็มาทำบุญที่วัด มาถวายปัจจัยนะ
ตัวเฮ็ด YouTube บ่
ทำบุญแมนในยูทูบ ทำบุญ
มาทำบุญนะคะวัน
ทำบุญก่อนจะออกพรรษา
ค่ะ
ถวายต้นเทียน
ถวายเทียน
ถวายเงิน
เอาแล้วละบ่นั่นน่ะ
ถวายเทียนถวายเงิน
ถวายต้นเงิน
โอ้ไปถามเพื่อน
นะครับเดี๋ยวยังไงก็รอเพื่อนอีกสักหน่อยเนาะ
จ้า
รอเพื่อนอีกสักหน่อย
ซอยทิพย์
เดี๋ยวถามหน่อยคุณน้อย
ถ้าเพิ่นถามว่ายังมันถ่าเย่ครับ
ครับเดี๋ยวถ่ากันให้เรียบร้อยก่อน
ใช้ชีวิตยังไงบั้นปลายตอนเกษียณเนี่ยทำไมถึงหน้าตาสดใสจัง
โทรหาแล้วบ่ ทำบุญแบบนี้นะคะทำบุญแบบธงธรนะค
ทำบุญค่ะ
โอ
ะ ห้น้าตาจะสดชื่น
ทำบุญแบบนี้หน้าตาสดชื่นนะครับเนี่ย
สวย
เดินสายทำบุญค่ะ
อ๋อทำบุญนี่
จิตใจผ่องใสทำบุญ
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยหน้าตาเหมือนสาวเลยเนี่ย
ได้นะ 67ค่ะ
โอ้บ่อยากเสือเลย
ยังสาวเลย ยังสาวสวยเลยเนาะ
ดู67ครับเนี่ยดู
ค่ะ67นะคะสัมผัสพื้นนะแม่
นี่66นะเนี่ย
เดินสายทำบุญนะคะหน้าตาจะได้สดชื่น น่าเดมาแล้วมั้งน่ะ
น่าดูครับนั่น66
บ่แม่น 12 ปีสิย่างเข้า13
ดูครับเนี่ยอายุเท่ากัน1 2 3
เอาบวกกันละล่ะบวกกันละล่ะ
อันนี้ก็เท่ากัน
นี่อายุ66เหมือนอายุ32เลยเนี่ย
ใช่เพราะว่ามีงานอดิเรกค่ะ
นี่น้องตุ่นเนี่ย
ลาด
หน้าตาสดใสโอ้เนี่ยนี่
บวกมุสุเขากันนะ สามปีแล้ว
ไส้ติ๊บเนี่ย
มาไป
แบบ
ลาด
อันนี้หนูอนวลจันทร์สวยนับวัน
โทรหาเอก
อันข้าวบุญกฐินเด้อพี่น้อง
นับคืนจะสวยขึ้นเรื่อยๆ
คุณกฐินด้วยกันเด็ก
บุญกฐินวัดป่าธรรมนิมิตโพเก้าทอดวันที่ 19 พฤศจิกาย
โอ้มีแต่คนแข็งแรงครับแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
โอ้ยมือเดียวกัน
น
โอ้ยอายุบั่นขวัญยืนวัดสุ
เนาะ
ข้าวบุญเด้อ
คนเด้อให้มันฮอด 100 ปีวัดสุคนเด้อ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 
ผู้ใดว่าง ทอดน้ำกัน
คอยสิเอาอร่อยก่อนไปแน่
อันนี้ก็ทอดวันที่19เด้อพระอาจารย์นั่นเอง
เอา
นะครับนี่เป็นการทำบุญระดมทำบุญโดยไม่ได้นัดหมายเนาะ
สว่างตาคือแสงไฟ
เพราะนั้น
สว่างใจคือแสงธรรม
ถ้าเข้าไปได้นัดหมายกันนอนร่วมแล้วเสียหอดหมื่นเลยเนี่ยโอ้มาแล้วนี่
สิ่งที่ควรทำคือความดี สิ่งที่ควรมีคือธรรมะ
นะครับ
สิ่งที่ควรละเลิกคืออบายมุขนะครับขอกราบนมัสการ
เจมาแล้วนะ
นะ
ใส่
อาจารย์
โอ้ นะครับนี่คือ
ที่เคารพอย่างสูงนะครับ
คู่ขวัญ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ 500
เอาน้ำแน่
ไปดู
พอ
นี่คู่ขวัญนะครับคู่ขวัญอันนี้ถ่ายวิดีโออยู่
อันนี้คือเพื่อน
คอยเนสอ่ะ
อันนี้คู่เพื่อนคู่บุญเนี่ยเขาทำบุญกันจนหน้าตาสดใสเลยครับสองคนเนี่ย
ทาผู้เดียวนี่ละ
ครับ
เนี่ยสาวสองคนนี่สาวพันปี
ร้านที่ไหนล่ะ น้อยน้อยน้อย
แล้วก็ไหวพวกไปนั่ง
ไปแม่ไปนั่งเนี่ย
วันนี้อิ่มบุญค่ะ
วันนี้มาอิ่มบุญนะครับ
ใช่
คนพวกนี้อายุ66ไม่อยากเชื่อเลยหน้าตาสดใสมาก
467อีกมื้ออื่น
รวมอยู่นะครับ
เออแต่เงิน
ป้า
ได้รับยกมันเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
เอาอะไรมาเขียนต่อหน่อย โอ้เจ้านายมา
ไม่ได้เสีย
คือใส่ชุดคือสิไป
ถามคนนั้น
เอาคือได้เสืองามเลย
อ๋อ
ฮะ
นี่ก็หน้าตาสดชื่นดี
โอ้
เสือผู้ว่าตัว
เอาเสือคืองามเลย
เสือผู้ว่าเพิ่นตัดให้ผู้ว่า
โอ้
ผู้ว่าบุญบ่ฮอดง่ายก่อนเพิ่นเลยมาให้เอา
คักเด้เนาะเลยเป็นผู้ว่าหน่อย
อันนี้เจ้าของเสื้อเลยนี่
ส่วนตัวนะครับ
ก็ใครอยากได้เสื้อเดี๋ยวจะไปสัมผัสเนาะจะเวทคลิปตัวเรื่องตัวอยู่
ครับเรียกมหากฐิน
เอ๊ะนี่เขาจะบริจาคร่วมกันจะบริจาคเท่าไหร่เชิญเลย
เดี๋ยวนี้มันได้7,700แล้ว7,700
แล้ว
7,700บ่เฮ้ย
เดี๋ยวนี้7,000
เหลืออยู่2,300
เข้าว่าได้3,000กันนี้
2,300บักอำมายังฮะว่านี่
7,700ตัว5,000 6,000 7,000
สี่
เอา
อืม
จ้า ปันยืนเพื่อนรับด้วยรับด้วย
ได้ได้ก็
โอเคนะครับ
บางทีเขาก็
นี่เป็นบรรยากาศทำบุญ
น้ำกันที่19
ทำบุญนะครับ แล้วก็เราจะหน้าตาสดใสเมื่อเรามีซองอย่างนี้ ผู้ใดได้ซองสิอายุมันกวันยืน ซอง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 
89
น้อยน้อยเหลืออยู่2,300เต็มหมื่น
ซอยกันแม่
ครับ
7,000
ซอยกันแม่เบาไปเบา
7,000 8,000
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่เฮ้ย
8,100
8,100เดี๋ยวเขาต่อยอดอีก100
ลาดไปเบาไม่เหลือเท่าไหร่
บวกเข้าไปสั่นท่องทนบวกเข้าไปอีก
เอาต่อยอดอีก100เฮ้ยมาเว้าเรื่องต่อยอดเนี่ย
เอาเราต่อยอดหลายๆไปไหนไปเนี่ย
อ่ะ
แต่ต้นทั้งนั้นเลย
ทั้งต้นนะครับขณะนี้นะครับเรา
แม่มันหอดนี่
ร่วมกันสมทบทำบุญวันนี้ก็ขณะนี้7,000
บ่จัก
โอ้มันจะเข้า 7,000
เอา
เท่าไหร่ครับ
402
อยู่นี่นี่
วิ่งหนักเงิน
โอ้หนักแล้วค่ะ
ผู้ไทยเถียงเดียวแล้วครับวันนี้ เอาผู้ใดติดต่อยอดกับต่อเด้อเมื่อกี้นี่ทอพญายลาดต่อยอดไปแล้ว100ครับ
7
พ่อใหญ่โอดกับสิต่อตัว
ต่อไปแล้ว
เออต่อยอดนั่นนะครับต่อยอดได้เลย ต่อยอดครับได้ตัวใดแล้ว8,200บ่เอ้ย
8,300
8,300 เอ้ย ยายมุกกับอันเฒ่าพ่อใหญ่หยังก็ลืมชื่อแล้ว <laughs> ใหญ่นั่น ต่อยอดอีก 100 นะครับ 8,300 แล้วเนาะ 8,300 ผู้ใดติดต่อยอดอีกก็ต่อเด้อ ว่าผู้ใดติดต่อยอดอีกก็ต่อ คันบ่ต่อแล้วก็สิส่ง เพราะว่าสิพากันซื้อเลขตัวนี้ล่ะ ต่อได้เท่าใดเอาส่ำนั้น ว่าต่อ ว่าง่ายๆ
หาพันมาได้บัด 820
เท่าใดก็เฮ้ย 82 บ่
83
830 นะครับ 830 บาดนี้เฮาสิร่วมกันถวาย มา ยับเข้ามาพี่น้องเฮาบาดนี้ ยับเข้ามา ยับเข้ามา จักหน่อยสิได้อันนั้น
ให้เพิ่นก่อน ไม่ใจเพื่อนมีความสุข
มันจะให้เบิดซุแนวล่ะ
ปากกา ปากกาที่เฮาถือไว้โลดนะครับ
เป็นค่ายาโดยเฉพาะ โสด เป็นห่วง เป็นห่วงเพื่อน ห่วงสุขภาพ
อ่ะ บาดนี้ก็ให้พระมหานำถวาย
มาเด้อ มาเด้อ
เพื่อนๆ ไม่ออก แล้วขยับมาเห็นไหม
ยับเข้ามา ยับเข้ามา
เรียบร้อย
ไม่ออก ไม่ออก
ท่าน ผอ.
เอา เจ้เป็นตัวแทน
แม่สิน ยายเข็มมา ยับเข้ามาพี่มา
ยับเข้ามาใกล้ๆ
เออ ยับเข้ามา ห่างกันแน่ ห่างกันแน่ เวลากราบ เวลากราบ
นะครับ ก็คลิปนี้พักก่อน
เวลาจับ เดินจับ จับต่อกัน
จับต่อกันก็ได้
เอาเดี๋ยวพระกล่าวรัตนศีลก่อน